สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีพี่น้องทุกท่านนะฮะมื้อนี้บาโบอยู่ที่ถนนสุขุมวิทพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝั่งนี้เป็นถนนสุขุมวิทนะฮะเขตคลองเตยถ้าข้ามไปฝั่งนั้นจะเป็นเขตปทุมวันเด้ มื้อนี้บาโบเห็นนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือสวนกองทุนพัฒนา การกีฬาแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ งามบ่
งามงาม
โอ้ยประเทศไทยเจริญนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะฝั่งนี้จะเป็น ทางรถไฟเด้พี่น้อง จะเป็นทางรถไฟดีเซลรางเดี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ นี่รถไฟเริ่มมาแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถไฟทีแลนด์มาเลยพี่น้องเอ๋ย จากถนนสุขุมวิทนะฮะเข้ามาตรงนี้ โทษ อันนี้คือการ พัฒนาและการออกแบบของเมืองไทยนะฮะท่านผู้ชมครับ จะมีกล่องวงจรปิดเลยเพื่อเก็บข้อมูลในการ ให้ความปลอดภัยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะบาโบจะเข้าใจเป็นแบบนั้น จะมีไฟให้แสงสว่างกลางคืนเด้ นี่แหละคือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะฝั่งด้านในก็จะเป็นทางด่วนนะ ทางด่วนที่มาจากแจ้งวัฒนะ ทางด่วนที่มาจากแจ้งวัฒนะนะฮะแล้วก็ลงไปตรงโน้นนะฮะก็จะไปเชื่อมต่อ ทางจะไปดาวคะนอง แล้วก็จะไป สี่แยกบางนา อาจจะออกเพลินจิตใดได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่แหละเพิ่นว่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะคนฉลาดนะฮะก็ต้องย่อมมีการพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะฮะ อาจจะเปรียบเหมือนคนโง่เขลาเบาปัญญาคือจังบาวโบเด้พี่น้องก็ถือว่าอาจจะ ได้เห็นความเจริญแล้วก็ตื่นอกตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละคือประเทศไทย จุดนี้ก็จะมีก๊อกน้ำให้ความสะอาดทำความสะอาดเนี่ยอาจจะเป็นล้างมือ จากจุดด้านนอกที่บาวโบย่างมา จุดนี้ก็จะมีเสาไฟฟ้าอยู่เด้พี่น้องเอ้ยนะฮะแต่ว่าทัดไปฟังเพื่อนจิตจะบ่มีเนาะ ขนาดพื้นเด้พี่น้องเอ้ยนะฮะขนาดพื้นยังสะอาดเนาะสะอาดสวยงามกระย่อนความดูแลและเอาใจใส่ของ คนไทยเนาะที่เข้ามาส้มใส่นะฮะ และก็ มีจิตสำนึกในการ รักษาความสะอาด บ่แม่นว่าบ่เบาเด้บ่มีเลยเลยขยะที่เป็นสิ่งปฏิกูลแบบ ส่งผลมลพิษให้ เกิดบ่ดีต่อสุขภาพเนาะนี่คือประเทศไทย สร้างพื้นที่เล็กๆที่บ่เกิดประโยชน์นะ ให้เป็นพื้นที่ที่เป็นทางย่าง โอ้จะเป็นต้นไม้สวยๆ ให้ความร่มรื่นและก็ชุ่มชื่น ฝั่งนี้จะเป็นทางด่วนนะที่บาวบูบอกไปก่อนนะ โอ้โหเดี๋ยวไปไกลๆเดี๋ยวไปไกลๆ นี่แหละคือความเจริญของเมืองไทย คนฉลาดย่อมมีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง โอ้โหจุดนี้มีจุดบริการน้ำดื่ม อันนี้ก็จะเป็นจุดบริการน้ำดื่มนี่ เพิ่นจะมีเครื่องกรองน้ำ เวลาออกกำลังกายหรือว่าย่างเมื่อยๆแล้วก็สามารถมาดื่มน้ำตรงนี้ได้ มีID Line QR Code จุดที่13มีห้องน้ำอย่างสะอาดเลย อันนี้จะเป็นห้องน้ำหญิง สะอาดยอมรับว่าสะอาดเด้พี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็จะเป็นกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นฝั่งทางเข้าก็จะมีจุดจอดรถ จุดจอดรถที่มีรถมาแวะนะฮะหรือว่าเป็นรถเมล์รถสาธารณะแล้วก็จะมีจุดของ วีลแชร์เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้พิการทางแขนขา จากฝั่งนั้นที่บาวโบย่างมาเด้ทุกท่านนะฮะอยากให้ทุกท่านเห็นความพัฒนาของประเทศไทยนะฮะ ประเทศไทยเพิ่นก็จะเน้นในเรื่องความ สะอาดและก็สิ่งแวดล้อมฝั่งนี้ก็จะเป็น ทางดำเนาะพี่น้องเนาะเป็นทางลาดยางยาวไปพุ่นเลย จะไปฮอดน่าจะเป็นสวนเบญจาเนาะพี่น้องบาวโบก็บ่แน่ใจเนาะเพราะว่าตรงถัดไปตรงนั้นจะเป็น เส้นทางที่ฝั่งขวาก็เป็นทางด่วนนะฮะฝั่งซ้ายก็จะเป็นซอยที่เชื่อมต่อมาจากถนนสุขุมวิทนะ หรือว่าถนนที่ รถแล่นออกมาจากทางด่วน ที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนั้นจะเป็นทางด่วน จะมุ่งหน้าออกไปทางประตูน้ำได้เนาะประตูน้ำแล้วก็จะไป คลองประปา โอ้ ชมชื่นนี่พี่น้องเอ๋ยนะชมชื่น รู้สึกได้นะฮะถึงความชมชื่นนะฮะด้านในนะฮะนี่คือเมืองไทยโอ้โห บาวโบเองก็ถือว่า เห็นแล้วก็ ดีใจแทนนำคนไทยเนาะ ยาวไป ยาวไปเนาะ ก็ถือว่าฝั่งนี้ก็เป็นเขตของปทุมวัน จะมีห้องน้ำเด้สะอาดพี่น้องสะอาดนะ ตรงไปนี่จะไปถนนพระราม4ก็ได้เด้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำอีกแล้ว ตามป้ายบอกทางเนี่ยที่บาวโบเกินไปก่อนหนาพี่น้องเอ๋ยนะฮะป้ายในทางด่วนจะเป็นเส้นทางตรงไปบางนา ไปท่าเรือบางนาเนี่ยฮะแล้วก็จะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนนะฮะเฉลิมมหานครเพื่อจะไป ทางดาวคะนองเนาะ อาจจะเชื่อมต่อไปฮอด สะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9อีก900 เมตรก็จะเป็นฟิตเนสห้องฟิตเนสโอ้ ฮะ บาวโบกับสิย่างไปฮอดนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวโอกาสหน้าจะย่างไปทางหน้าให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง มื้อนี้ก็ให้เบิ่งเพียงส่ำนี้เนาะเพราะว่า บาวโบเองผ่านไปผ่านมาเนาะ ก็ได้มาเห็นนะฮะถึงการพัฒนาของเมืองไทย การออกแบบ และก็ การนำใส่พื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดและก็การนำเอาพื้นที่สีเขียวพื้นที่สีเขียวหมายความว่าต้นไม้เนาะ ต้นไม้ที่เป็นเปรียบเหมือนเครื่องฟอกอากาศนะท่านผู้ชมนะ ประเทศไทยเพิ่นก็เน้นให้ความสำคัญสามารถเอาต้นไม้เข้ามาอยู่ในเมือง ใดเนาะ สังเกตเห็นได้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีความเจริญเนี่ยผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นนะฮะแต่ว่าสิ่งปฏิกูลที่เป็นมลพิษบ่มีนะ บ่เห็น สิ่งที่บาวโบชื่นชม และก็อยากนำเอาไปเป็น แนวทางในการใช้ชีวิตและก็บอกสอน น้องๆของบาวโบเนาะที่เพิ่นสนใจและก็ สิ่งที่เกิดขึ้นและก็เพื่อประโยชน์ในคุณภาพของชีวิต ภายภาคหน้าอนาคตตัวเอง โอ้ ถ้ามาจากถนนสุขุมวิทเด้พี่น้องเอ๋ยนะจะมุ่งหน้าไปทางเพลินจิตเนาะ สวนตรงนี้ก็อยู่ติดถนน สุขุมวิทนั่นเอง อันนี้บาวโบเองก็มาถ่ายคลิปวิดีโอเป็นแนวทางก่อนนะมื้อหน้าบาวโบจะมาใหม่อีกเทื่อนึง โอ้โหสะอาดงามตา อ๋อจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าป้าเดี๋ยวลองถามป้าดู
เข้าห้องน้ำนะครับ
อ๋อป้าเข้าห้องน้ำเสียตังค์ไหม
ไม่เสียครับฟรี
ไม่เสีย
น้ำก็ฟรี
โอ้สะอาด ผมชอบเลย
ยังไม่ได้ทำ
ฮะ
ยังไม่ได้ทำเพิ่งทำจุดอื่นมาจุดนี้จุดสุดท้าย
อ๋อป้าผมถามหน่อยจุดนี้ยาวไปถึงไหนอะ
โอ้ยเก๋ไอจุดหนึ่งจุดหนึ่งเป็นกิโล
เป็นกิโลเป็นสวนอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
3 จุดจ้า3จุดเป็นแบบนี้เลย
เขาจะเป็นแบบนี้ 3 จุด
แต่จุดที่2มีฟิตเนสกับออฟฟิศแล้วก็มีห้องน้ำด้วย
แสดงว่าตรงไปจะเป็นสวนใช่ไหม
เดินตรงไปมันจะมีสะพานกั้นก่อนแล้วพอขึ้นสะพานเสร็จก็ลงเลี้ยวซ้ายลงไปข้างล่างจะเป็นฟิตเนสฟิตเนสก็เล่นฟรี
อ๋อ อ๋อฟิตเนสก็เล่นฟรี
น้ำกินก็ฟรีเออ
โอ้ไม่ใช่เรื่องฟรีๆนะเมืองไทย
ฟรีฟรี
ผมมาจากต่างประเทศแล้วเปล่า
<laughs> โอ้
สนใจก็เลยเห็นสวนโอ้ถ่ายไปบ้านก่อนนะยังไงคนทางบ้านได้เห็น
โอ้ ย ถ่าย เลยถ่ายเลย
โอ้ห้องน้ำก็สะอาด
ป้าก็เป็นแม่บ้านอยู่นี่ป้าเพิ่งกวาดเสร็จเหลือล้างล้วงในโถ
ที่ โอ้อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงเนาะบ่เข้าไปด้านใน
อันนี้ผู้หญิงผู้หญิงอันนี้ผู้ชาย
อันนี้ผู้ชาย
ป้าก็คนสกลเด้อว่าอีสานกัน
ที่สกล Morning
เพิ่งมาจากประเทศนอกเหรอ
สวัสดีครับ แมนครับมาจากลาวแค่มาจากสกลนครดิ
โอ้ จ้า
อยู่อำเภอใด
อำเภอพังโคนจ้ะ
พังโคนไก่ย่างพังโคน
พังโคน จ้าพังโคนไก่ย่างแซ่บ
ไก่ย่างแซ่บ
ตำมะฮุงก็แซ่บ
เหลืองานจังบ้งนี่ยาย
เข้า6 โมงเช้าหนูเลิกบ่าย 2แล้วก็จะ
เหลือบ่ายสอง
มีกะหนึ่งน้องคนประเทศลาวมาเข้าบ่าย 2เลิก3
อ๋อ
ทุ่ม มีสองกะ
โอ้เป็นเรื่องดียายผมอยากถ่ายคลิปวิดีโอเป็นแนวทางให้บ้านได้เห็น
อ่า
ถ้าเห็นคลิปวิดีโอยายอยู่ใน YouTube ยายอย่าตกใจเด้อ
จ้า <laughs> เอาไปอย่างยายก็มักเล่นเบิ่ง
ขออนุญาตเด้อ โอ้
YouTube แน่ TikTok แน่
เนี่ย YouTube บาวโบโซล่ายายลองพิมพ์ไปเด้อ บาวโบโซล่า
พิมพ์บ่เป็น
เอาเดี๋ยวผมสิพิมพ์ให้
อ่ะพิมพ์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 ให้แน่
เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ยายก่อนจักหน่อย
สิได้ติดตามสิได้ติดตาม
อ๋อ
นี่บอก
อันนี้ผมนะยาย
อ่ะอันนี้หนูบ่เนี่ย
ทางช่อง YouTube
จ้า
ติดตามผมเลยเด้อ
อ๋อคือคุ้นๆอยู่
หนุ่มลาว คุ้นๆบ่
คือคุ้นๆอยู่เลย
อาเต
อ่า
ได้เฮ็ดงานจักมืออยู่จักมือเนี่ย
อันเฮ็ดจันทร์ฮอด จันทร์แล้วก็ไปอยู่วันพุธแล้วก็ต่อไปอยู่เฉพาะวันพุธวันเดียว แต่ละคนมีวันหยุดวันเดียว
สวัสดิการดีบ่ยาย
อันโอ้ยบ่ได้สวัสดิการหยังดอก
อ๋อเพราะบ่ได้รับราชการเนาะ
เพราะว่าเฮาเพิ่งเฮ็ดได้บ่กี่เดือนที่แรกยายก็อยู่ระยอง
ห้องน้ำดีหลายยายขอบคุณหลายๆเด้อมื้อหน้าสิมาอีกเด้อ
จ้า เนี่ยน้ำก็ฟรีไปเปิดกินได้เลย
ใสๆมาเบิ่งแหน่
แต่ว่าแก้วว่ามีต้องพกขวดมานำ
พี่ พอมีสำหรับคนวีลแชร์พร้อมเด้เนี่ย
อยู่แล้ว
ห้องน้ำ
เอ้า ของน้ำพิการนี่เด้นี่เด้นี่เด้
ใช่ขออนุญาตเด้อโอ้นี่
แต่เขาเจ้าล็อกไว้มันบ่ค่อยมีคนพิการมาเข้า
อ๋อบ่ค่อยมี
มีเบิดอะไรแต่ว่าเวลาล้างเราต้องเปิดน้ำเบิดเลย
คือสะอาดเนาะ
ล้างร่วมกันทั้งรปภผู้จัดการมาช่วยกันถูฟางขัด
ยายเนาะสะอาด โอ้
แม่บ้านพ่อบ้าน
ดีดี ดีดี
อ่า
ผมสิไปก่อนนะยายสำบายดี
สำบายดีโชคดีโชคดี
โอ้ดีใจเลยเพื่อนมาติดตามผมเลยเด้อ
จ้าจ้า
นี่แหละคนไทยนำใจดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะฮะไปมาก
โชคดีเด้อ
ครับผมโชคดี
ยายก็จะไปร่วงโถต่อกัน
ครับยาย นี่คือน้ำฟรีที่ยายว่า นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะประเทศไทยบาวโบเองก็ถือว่าบ่สงสัยและก็หายสงสัยนะคนไทยน้ำใจดีนะ อนุญาตเพิ่นก่อนจะถ่ายทำเมื่อกี้นี้ เพิ่นก็ดีใจนี่คือสิ่งที่บาวโบอยากนำเสนอนะฮะคุณภาพชีวิตของเมืองไทยด้านข้างก็จะเป็นรางรถไฟแต่ก่อนอาจจะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับทางรถไฟได้ทุกท่านนะฮะอาจจะ ผู้บริหารของเมืองไทยหรือว่ากรุงเทพเพิ่นก็จะใส่พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะเป็นพื้นที่สำหรับคนย่างนะฮะฝั่งหนึ่งก็จะเป็นถนนโอ้ดีหลายตามป้ายบอกทางนะฮะเลี้ยวซ้ายไปจะไปเพลินจิตฝั่งใต้โอ้โหรถไฟ แล่นไปอย่างยาวสุดสายตา ก็ถือว่าเป็นแนวทางเด้อสำหรับผู้รับชมที่อยู่ทางต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอของเมืองไทยการพัฒนาให้ได้เห็น คุณภาพ ของชีวิตคนไทยนะก็ดีขึ้นเนาะ บ่าวเองก็ดีใจหลายหลาย ก็ถือว่าสำหรับคลิปนี้บ่าวเองจะเดินทางไปต่อขออนุญาตทุกท่านนะฮะขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะฮะก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เด้อบ่าวอ้อม สำบายดี
สบายดี
ลาให้อ้ายแน่
<laughs> ก็จะเริ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะช่องไอโบโซล่าเสียงแคนลาวก็สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมช่องบ่าวอ้อมเซโนเด้อ FC ไอโบก็ได้เนาะ ก็สิสนับสนุนบ่าวอ้อมหรือว่าโบทั้งสองทางใดก็สิ่งสำคัญก็คือบ่กดข้ามโฆษณานั่นแหละสนับสนุนบ่าวอ้อม กับไอโบเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวมันสิยาวเกินไปพี่น้องไปชมคลิปหน้าว่าบ่าวอ้อมกับไอโบสิไปทางไหนเด้อพี่น้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับสำบายดีพี่น้อง
สำบายดีทุกท่านนะให้กำลังใจบ่าวอ้อมพิมพ์ภาษาไทยบ่าวอ้อมเซโนเนาะพี่น้องเนาะทางช่อง YouTube ไป บ่าวอ้อมเว้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้อมกับบ่าวโบเดินทางไปต่อแล้วพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ โอ้ ดีหลายประเทศไทย อันนี้ก็จะเป็นถนนสุขุมวิท
ไม่บอกไป
เอาไหม
นี่ไปเอาบ่
เอา